ไป ขึ้น ขึ้นไป ไม่ลงหรอก ลงทำไมหรอ ขึ้นไป ขึ้นไปเร็วๆ มึนชิบหายเลย นั่น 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 ลงจนได้ มา มา มาหาแม่มา มา บุญมีนไปเล่นน้ำลูก เออ ไป ไป แม่ขึ้นไปแล้ว แม่ขึ้นไปแล้ว ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไปเร็วๆ ถอย ถอย ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับ มา มา มาเร็วๆ มา กลับขึ้นบ้าน มากันทุกตัวเลย มาเร็วๆ เร็วๆ หมอกก็มา เร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มา หมอกก็มาเร็วๆ